สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการดูไพ่ทาโร่แล้วก็การอ่านดวงดาวโดย Jasmine J นะคะ ตอนนี้ก็จะมาถึงในส่วนของชาวธาตุดินทุกท่านแล้วนะคะ เริ่มที่ชาวพฤษภก่อนนะ ก็ต้องบอกว่า ในส่วนของเรื่องการงานการเงินถ้าทริคอะไรต่างๆที่จะแนะนำก็เป็นการ ฟังเปิดหูเปิดตานะคะ ฟังอะไรเพิ่มเติมพอดแคสต์ก็ได้ใครไม่ค่อยถนัดอ่านหนังสือแจงมานี่หนังสือภาษาไทยมันแพง สั่งก็ 5-6 พัน เพราะฉะนั้นไม่ได้สั่งก็ฟังเขาเอาใช่ไหมก็เกี่ยวข้องกับพวก การทำงานต่างๆนะคะ แนะนำนะคะพอดแคสต์ของ พวกช่อง Mission to the Moon นะคะ แล้วก็พี่หนุ่ม Money Coach ก็ได้นะคะ คือเขามีอะไรมานำเสนอมาเล่าให้เราฟังมากมายนะคะ อันนั้นเป็นลักษณะของการใช้งานได้จริง เช่นบางคนมีปัญหากับหัวหน้างานทำอย่างไรได้บ้าง หรือว่าจะเปลี่ยนงานดีไหม จะทำยังไงให้เปลี่ยนงานได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็มีอะไรหลายอย่าง ที่เป็น รูปธรรมทำได้จริงด้วย นอกจากความเชื่อแล้วเราก็ต้องหาอะไรที่มันพัฒนาตัวเองด้วยนะ เราถึงสามารถประสบความสำเร็จได้ในเรื่องของการงานและก็การเงินนะคะ อ่ะ มาเริ่มในส่วนของชาวพฤษภ โอกาสใหม่ๆเข้ามาเลยจ้ะ ที่ดีมาก บางคนอาจจะมีโอกาสได้เรียนคอร์สอะไรเพิ่มเติม อาจจะมีความคิดในใจว่า เฮ้ย ฉันอยากทำสิ่งนี้ มันเป็นสิ่งที่ เดี๋ยวฉันเป็นโปรเจกต์ต่อไปจะทำนั่นแหละ มีโอกาสได้เริ่มต้นใหม่ที่ดีมาก ทำอะไรเกี่ยวข้องกับการต่างประเทศได้คือดีมาก ทำอะไรเกี่ยวข้องกับพวก marketing ได้เหมือนกัน ดีเหมือนกัน อาจจะมีความไม่สบายใจลึกๆนะคะ เครียดอยู่ลึกๆเหมือนกันนะ แต่ไม่ต้องกังวลใจนะคะ ใครที่ถามเรื่องการสมัครงานเนี่ย มีโอกาสได้ค่อนข้างสูง การทำเซ็นสัญญาต่างๆ มีโอกาสที่จะได้ แต่ตัวเองค่อนข้างมีความเครียด เครียดเรื่องอะไรเนี่ย จะไอแป๊บนึงนะคะ ขอโทษทีค่ะ ยังเป็นหวัดแต่เสียงดีขึ้น 9 ดาบ มันเหมือนมีคู่แข่ง มีอุปสรรคเข้ามา ที่เป็นสิ่งที่ทำให้คุณต้องค่อนข้างจะเครียดนะคะ แล้วก็ 8 ดาบ คือกลัวไม่มีเงินมั้ง กลัวไม่มีเงิน กลัวบอกว่า เฮ้ย หมุนเงินไม่ทันหรือเปล่าชาวพฤษภนะคะ ถ้าว่าจะต้องไปลงทุนอะไรเพิ่มเติมก็กังวลใจ กลัวว่าเฮ้ยเราจะทำได้ไหม กลัวคู่แข่งเรา เราจะไม่สามารถทำได้ตามที่เราต้องการนะคะ ใจเย็นๆนะคะ สู้ไปก่อนนะคะ ทำได้อยู่แล้วแหละ เป็นกำลังใจให้ Justice เกี่ยวข้องกับการทำเอกสารสัญญาต่างๆ กู้ยืมต่างๆ ใครจะกู้ยืมเงินต่างๆ มีโอกาสได้ หรือแม้แต่ว่าการไปสมัครงาน มันเป็นลักษณะของการจรดปากกา คือถามว่าได้ไหม ได้ทำสัญญา ก็คือได้งานอยู่แล้วนะคะ โอกาสได้งานค่อนข้างสูง แต่ว่าเหมือนตัวเองค่อนข้างจะเครียด ไปสัมภาษณ์เนี่ยจะได้ไม่ได้แบบลุ้น แล้วก็ ค่อนข้างที่รู้สึกว่าเฮ้ยคู่แข่งเราก็น่ากลัวเหมือนกันอะไรตรงนี้ ถ้าเรื่องของการเงินก็เป็นลักษณะของการเงิน เหมือนมันยังนิ่งๆทรงๆอยู่ แล้วก็ต้องบอกว่าคุณมีไอเดียที่จะลงทุนลงแรงทำอะไรบางอย่าง แต่ว่ามันเป็นแค่การเริ่มต้น มันอาจจะยังไม่ใช่แบบเฮ้ยทำมาสักพักแล้วฉันหยุดดูผลประกอบการอะไรเงี้ย ไม่ใช่ มันเป็นลักษณะของการลงมือทำ แล้วก็เสี่ยงโชคต่างๆ ตอนนี้อาจจะยากนิดนึง นะคะ อาจจะช้านิดนึง จังหวะนี้อาจจะเฮ้ยลำบากนิดนึง อาจจะแบบชะลอตัวไปก่อนก็ได้ ยังไม่ใช่จังหวะนะคะ ของชาวพฤษภนะ มาต่อ ชาวกันนะคะ ใช่ไหม เราทำงาน เรา ดวงก็ <laughs> เป็นเขาเรียกว่าปัจจัยประกอบอะไรที่มันให้สบายใจ แต่ว่าจริงๆเราก็ควรต้องหาความรู้ที่จะเอาไปใช้ในเรื่องการงานจริงๆนะคะ จะพูดว่าดวงก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราสบายใจก็เท่านั้นเอง เหมือนกับในช่วงใครสมัครงานรองานอยู่ระหว่างรอคุณควรจะต้อง take action ทำอะไรบางอย่างสมัครเข้าไป หรือสมัครแล้วไม่มีใครเรียกสัมภาษณ์ ระหว่างรอคุณไปเรียนอะไรคอร์สเพิ่มเติมก็ได้ เวลาที่เขาสัมภาษณ์มาอย่างน้อยนะ คุณได้มีแบบอัปเดตเรซูเม่อะเหมือนกับมี skill เพิ่มขึ้นอะมันก็ได้บอกเขาได้ว่าเฮ้ยเราทำอย่างนี้อย่างนี้ได้อย่างเงี้ยอย่าแบบเฮ้ยรอแล้วก็เมื่อไหร่จะได้ อย่างเงี้ยมันก็ท้อแท้ถอยอยู่กับที่เท่ากับถอยหลังไปนะ ชาวกันนะคะ สองดาบเกิดขึ้นลังเลอะไรบางอย่างลังเลอะไรเนี่ยไพ่ลังเลขึ้นอีกแล้วนะคะ ก็ โอเค ดาวพุธเนาะถอยหลังตั้งแต่วันที่ 16 พฤศจิกาถึง 6 ธันวาคม ก็ไม่แปลกใจชาวกันในช่วงเวลานี้อาจจะเป็นจังหวะที่เขาเรียกว่าสับสนย้ำคิดย้ำทำเป็นพิเศษนะคะ มีความคิดอะไรที่แบบเฮ้ยเหมือนกับ คิดแต่เรื่องเก่าๆย้ำคิดย้ำทำจะทำได้ไหมอะไรไหมนะ กลัวเสียใจกลัวพลั้งพลาดเกิดขึ้นนะคะ ตรงจุดนี้ลังเลไม่ค่อยแน่ใจเลย รู้สึกว่าเหนื่อยเหนื่อยเป็นพิเศษนะคะ ว่าด้วยดาวพุธเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนของกันแล้วก็เมถุนตัวเองก็โดนเหมือนกัน เพราะฉะนั้นไม่ต้องประหลาดใจค่ะ โดนกันทั่วหน้า หลักๆก็คือกันกับเมถุน ตรงนี้ก็จะเป็นจังหวะเนี่ยลังเลไพ่ลังเลขึ้นเยอะมาก โอเค ถ้าคุณจะต้องลังเลขนาดนี้แสดงว่าคุณหยุดชะลอตัวไปก่อนในการที่จะลงทุนอะไร ลงแรงอะไรบางทีมันอาจจะไม่จังหวะเนี่ยไพ่คิดคิดคิดเสียใจกลัวลงทุนไปแล้วไม่ได้คุ้มได้ไม่คุ้มเสีย เคยทำไปแล้วแล้วมันเคยได้ไม่คุ้มเสียมาก่อน เพราะฉะนั้นแจงมองว่าจังหวะนี้ มันเป็นจังหวะลังเลไม่ลงมือทำอ่ะเหมือนจะไปสมัครงานก็ คือถ้าร้ายแรงคือไปสมัครแล้วไม่ได้แบบเงียบหายไม่ตอบ ถ้าไม่ร้ายแรงคือการที่ว่าจะสมัครดีไหมเนี่ยถามย้ำอยู่นั่นแหละถามย้ำกับตัวเองอยู่นั่นแหละว่าเฮ้ยจะเอาไม่เอาดีจะทำไม่ทำดีนะ คือเวลาช่วงที่มันดาวถอยหลังเนี่ยค่ะจะบอกว่าการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆอาจจะไม่ใช่จังหวะที่ดีนักอาจถ้าอยากแนะนำจะพูดว่าลองดูโปรเจกต์อะไรเก่าๆที่เคยทำไปเนี่ยลองดูซิว่าเป็นยังไงมีอะไรที่แบบพอจะเอากลับมาใช้ได้บ้างไหมนะคะมันเป็นภาวะลังเลกังวลใจค่อนข้างจะเยอะไพ่จบก็ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณจะได้อยู่ในสถานการณ์ที่เสียเปรียบ จะบอกว่าคุณนิ่งไว้ก่อนก็ได้ช่วงเวลานี้โอกาสใหม่ๆมันมีเข้ามานั่นแหละแต่มันอาจจะไม่ใช่ช่วงจังหวะเวลาปักนี้นะคะ2สัปดาห์นี้มันอาจจะเหนื่อยเป็นพิเศษอาจต้อง ทุ่มลงแรงลงทุนแล้วก็ ออกแรงพูดเยอะเป็นพิเศษขายของก็ต้องพูดแบบปกติพูดครั้งเดียวขายได้นี่ต้องแบบพูด10ครั้งอะไรเงี้ย จังหวะที่เหนื่อยเป็นพิเศษนะคะก็ จะพูดว่า ถ้าเรื่องงานชะลอตัวก่อน ยังไม่ต้องสมัครก็ได้ช่วงเวลานี้แต่ถ้าอยากสมัครแล้วก็สมัครไปแต่ไม่ต้องไปคาดหวังนะว่าเฮ้ยเขาจะมาเรียกสัมภาษณ์เพราะอาจจะช้านะคะ เงินก็ ไม่ต้องให้ใครยืมยืมไปแล้วไม่ได้คืนสูงชาวกันและเป็นลักษณะของต้องขยัน make money เป็นพิเศษอะเงินมันก็มีโอกาสที่จะได้นะเพียงแต่ว่ามันจะช้า อาจจะเป็นจังหวะที่ช้าว่าด้วยพุธเดินถอยหลัง ทำใจหายใจเข้าลึกๆ อย่าว่าแต่งี้เลยชาวกันเดี๋ยวไปอ่านเมถุนก็คงเป็นแบบนี้เพราะว่าพุธถอยหลัง ก่อนนี้ศุกร์ถอยหลังนี้พุธถอยหลังนะคะมันก็จะเป็นจังหวะแบบ คิดย้ำคิดย้ำทำคิดถึงแต่เรื่องอดีตคิดถึงแต่เรื่องที่แบบเฮ้ย เอายังไง ไม่มันเหมือนกับเป็นสิ่งภาวะลังเลใจอะไรอย่างเงี้ย จะเอายังไงดีจะแบบมีความกังวลใจมันวันที่อะไหรนะ16วันศุกร์ นั่นแหละ ก็ทีนี้มาส่วนในชาวมังกรนะคะ จริงๆเสาร์กลับมาในส่วนของมังกรเนี่ยเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนมังกรกลับมาในเรือนของคุณเนี่ยจะสร้างให้คุณเข้มแข็งมากขึ้นนะ กลับจริงๆถ้าเสาร์ไปเข้าในสู่ในเรือนอื่นๆเนี่ยอาจจะ suffer กว่านี้แต่กลับมาในส่วนของชาวมังกรจะพูดว่า ค่อนข้างเหมือนกับบ้านเกิดอะอยู่ในบ้านตัวเองก็จะสบายคือแจงมองว่าชาวมังกรค่อนข้างจะรับได้ นะหรือเปล่า 10ถ้วยเป็นภาวะที่ทำอะไรเกี่ยวข้องกับครอบครัวคือดีมากๆเลยนะคะ ภาวะการรอคอยนะคะ อะไรบางอย่างที่มาจากแดนไกล มาจากต่างประเทศ มาจาก เขาเรียกว่าถิ่นที่มันไกลกันนะคะ ตรงนี้มีภาวะกังวลไม่สบายใจเครียดเกิดขึ้น แต่ถามเรื่องงานประสบความสำเร็จได้ไหม ได้แล้วก็ดีมากได้ไพ่คิง2ใบเลย King of Wands and King of Pentacles นะคะ ก็งานเงินสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี แต่ วงเล็บแต่คุณมีความเครียด คุณต้องอดทนเยอะๆ ในช่วงสัปดาห์นี้ ทำอะไรที่เป็น ในส่วนของธุรกิจครอบครัว เกี่ยวข้องกับบ้านที่อยู่อาศัยเนี่ย จะค่อนข้างดีมากๆ ที่กังวลใจอาจจะกังวลใจจากในเรื่องของ partner หุ้นส่วนนะคะ มันก็ เป็นภาวะกังวลลังเลได้แจงอยากให้ระวังนิดนึงนะคะ ระวังนิดนึงแล้วก็ พยายามรอบคอบแล้วกันพูดงี้ รอบคอบในเรื่องของ partner เยอะเป็นพิเศษ ว่าด้วยเสาอยู่ในเรือนของคุณเล็งไปกับในส่วนของเรือนที่7ก็เรือนครอบเรือน partner หุ้นส่วน มันจะไม่ดีไปสักพักอะถ้าในช่วงเวลานี้แจงจะบอกว่าถ้าคุณเลือกได้คุณไม่ต้องมี partner ก็ดีนะ แต่ถ้าคุณมี partner ไปแล้ว คุณก็ต้องระวัง 1 ระวังโกง 2 ระวังเรื่องตัวเองนี่แหละ จะแบบเฮ้ยมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกับ partner ง่ายค่อนข้างเป็นจังหวะ sensitive เป็นพิเศษ และก็ระวังในเรื่องของคดีความ ศัตรูเปิดเผย ทนาย หมอนะคะ พวกนี้กลุ่มคนพวกนี้ระวังเป็นพิเศษนะ เพราะว่าอาจจะนำพามาซึ่งปัญหาได้นะ เงินดี งานดี โชคลาภ ไม่ต้องเสี่ยงดีกว่า จังหวะไม่ค่อยชัด ใครทำอะไรเกี่ยวข้องกับพวกการต่างประเทศครอบครัวดีมากๆนะคะ หรือว่าใครที่รอคอยอยู่ ถามว่าไปสัมภาษณ์งานได้ไหม โอกาสได้ค่ะ แต่ต้องใช้กำลังภายในค่อนข้างเยอะนะ โอเค ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ แล้วก็ช่วงเวลานี้มีโปรโมชั่นปีใหม่ ใครสนใจดูดวงก็ติดต่อมาได้นะคะ มีความสุขมากๆนะ สวัสดีค่ะ